ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้มา พบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่สิบพฤศจิกายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สามแปดหนึ่ง หนึ่งแปดเจ็ด ครับเลขล่างก็ออก หนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาเลขวิ่งผัดหลุดพี่น้องเลขวิ่นผัดเข่าแปด นะครับ นี่นะครับ วันจันทร์ที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูดสี่กับห้าเน้นที่ห้าเนาะพี่น้อง สี่กับบ่มาหากับบ่มาแต่ว่าชุดวิ่นเพิ่นพี่น้องแปดเก้าศูนย์ ครับมาแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับกันเบิ้ลสี่สี่ห้าห้า ครับออกหนึ่งหนึ่งนะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ครับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง สองกับสาม สองกับสามเน้นที่สามนะครับ ชุดวินพี่น้อง หกเจ็ดแปด ครับส่วนจับคู่พี่น้อง สองหก สองเจ็ด สองแปดนะครับ สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับ สามหก สามแปดนะครับ ครับส่วนเลขสามตัวพี่น้อง สี่สามแปด เก้าสามหกนะครับ ครับตัวเน้นพี่น้อง กันเบิ้ลได้พี่น้องเด้อ สองสอง สามสามนะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ กันเบิ้ลก็เบิ้งไว้ได้นะพี่น้องเด้อสองสองสามสามเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่สิบสองพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูดสองกับสามเน้นที่สามพี่น้องเลขวิ่นหกเจ็ดแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับสองหกสองเจ็ดสองแปดสามหกสามเจ็ดสามแปด ครับเน้นสามหกสามแปดพี่น้อง ครับเลขสามตัวกับสี่สามแปดเก้าสามหก กันเบิ้ลสองสองสามสามนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในโอ้เดี๋ยวนะพี่น้องพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งก่อนนะครับ นี่นะครับ วันพุธที่สิบสองพฤศจิกายนหกแปดลาว ตำลาวช่างคม วิ่งบนล่างสองกับสามเน้นที่สามเลขติดหกเจ็ดแปด ครับเน้นสามหกสามแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขสามตัวเก้าสามหกตัวเน้น กันสองสองสามสามนะครับ ชัดเจนนะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อช่างคมหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม